การต่อสู้นัดที่ 3 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ยูเลียน้องสาวของไคได้จับคู่กับมัมมี่โรคจิต ชื่อว่าไพซัน เขาใช้โอภาสที่มีชีวิตและน่าเกลียดไม่ต่างจากตัวเจ้าของเลย มันได้ใช้กฎเป็นอาวุธโจมตี การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เจ้าบิเรย่าโอภาสของไพซันนั้นได้ลอกคราบออกมาอีกร่างหนึ่งอุ้ยน่ากลัว มันได้เขมือบยูเลียเข้าไปทั้งตัว ยูเลียที่เป็นเด็กจิตใจดีนั้น เธอไม่ยอมใช้พลังโอภาสออกมาเลย เพราะกลัวว่าคนอื่นจะได้รับอันตราย สุดท้ายนั้น เธอจึงปลดปล่อยปีศาจที่อยู่ในร่างออกมา ที่แท้เธอก็เป็นเลซิบี้ปีศาจหมายเลข 3 เจ้าลูฟูกุตนั่นเอง ลูฟูกุตนั้นได้หายไปอีกมิติหนึ่งและกัดกินไพซันจากมิตินั้นจนชนะไปในที่สุด ยูเลียนั้นไม่สามารถควบคุมลูฟูกุตเอาไว้ได้ อีคารอสจึงยื่นข้อเสนอช่วยเธอ เพื่อปลดปล่อยลูฟูกุตออกมา โดยให้ฆ่าไคทิ้งซะ จุดประสงค์ก็คืออีคารอสต้องการทำให้จิตใจของยูเลียตกต่ำถึงขีดสุด เพื่อปลดปล่อยลูฟูกุตออกจากร่างกายของเธอ แต่ยูเลียก็สละตัวเองช่วยไคเอาไว้ และลูฟูกุตก็ได้หายไป โชคยังดีที่ยูเลียนั้นรอดมาได้ การต่อสู้นัดต่อไปได้เริ่มต้นขึ้น ดูเหมือนชายปริศนาที่เป็นเลซิบี้เทวดานั้นจะเอาชนะคู่ต่อสู้ลงได้อย่างไม่ยากเย็น ผู้คนทั้งสนามไม่มีใครเห็นวิธีการต่อสู้ของเขาเลยเพราะเอฟเฟกต์โอภาของชายร่างยักษ์ได้ปกคลุมสนามจนมืดมิดไปหมด แล้วคู่ต่อไปก็ได้เริ่มต้นขึ้น จินได้จับคู่กับชูลี่ ชูลี่นั้นเขาได้ใช้โอภาที่เป็นโซ่ที่มีเอฟเฟกต์เยือกแข็ง ทั้งคู่ฝีมือสูสีกันมาก จินนั้นเขาได้แสดงพลังเอฟเฟกต์ดาบของเขาออกมา ดูเหมือนเอฟเฟกต์พลังไฟของเขาจะไม่เป็นสีดำแล้ว เนื่องจากจินได้สลัดความเคียดแค้นชิงชังออกไปจนหมด แล้วเปลวไฟของเขาตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าบริสุทธิ์ที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ความแตกต่างของชูลี่กับจินนั้นก็คือ ตัวชูลี่นั้นยังขับเคลื่อนความเคียดแค้นในจิตใจ เมื่อครั้งในอดีตเขาถูกคนของรัฐบาลสเตียพรากชีวิตพ่อแม่ของเขาไป นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเข้าร่วมกับพวกโกเซนอมนี้ ก็เพื่อโค่นล้มรัฐบาลให้ได้ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ การต่อสู้ได้เป็นไปอย่างดุเดือด และจบลงที่ชูลี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เพราะโอภาสของเขาถูกจินโจมตีจนแตกสลาย พร้อมกับทำลายกำแพงความเคียดแค้นจนสิ้น และการประลองนัดต่อไปก็ได้เริ่มต้นขึ้นจีโอและบอลได้จับคู่มาเจอกัน ทั้งคู่ได้จัดท่าไม้ตายที่ถนัดของตนเข้าโจมตีใส่กัน และด้วยพลังสปิริตของบอลที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด นั่นจึงทำให้จีโอเป็นรองบอลจีโอได้ใช้ Number of Beast หยุดการโจมตีของบอลจนซาตานเข้าควบคุมร่างโจมตีบอลจนสลบไปจีโอได้ต่อสู้กับจิตใจด้านมืดของซาตานจนยึดร่างคืนได้สำเร็จ และนั่นได้ทำให้อีคารอสต้องการที่จะช่วงชิงพลังของจีโอเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นคุจกุก็ได้เดินทางมาถึงด้วยพลังวาร์ปของบัคเขาได้จัดการโจมตีจีโอจนสลบ และมุ่งไปที่ยูเลียเพื่อชิงเลซิบี้ปีศาจลูฟุกุตเป็นอันดับแรก คิรินจึงได้รีบตามไปหยุดคุจกุ ทางด้านอีคารอสได้จับตัวรูบี้เอาไว้ เพื่อต้องการปลดปล่อยจิตใจซาตานที่อยู่ในร่างของ GO ให้เป็นอิสระและช่วงชิง เขาได้พารูบี้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และเปิดเผยข้อมูลการกำเนิดโอพาสและคาบาร่า มันเป็นอาวุธที่ดูดซับข้อมูลต่างๆเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องมือทำลายล้าง หรือก็คือโอพาสและคาบาร่านั้น เป็นอาวุธที่ถูกนำพามาจากดวงดาวสีฟ้า เพื่อการทำลายดาวดวงนี้นั่นเอง มีบันทึกระบุไว้ว่าเมื่อรวบรวมเรซิบี้บรรจุลงไปในเซฟิรอสทุกหลุมบนแผนภาพคาบาร่าได้ครบเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับเป็นหนึ่งเดียวกัน และซาตานที่อยู่ในร่าง GO นั้นเป็นเรซิบี้ปีศาจระดับสูงสุดของรีเวิร์คคาบาร่าที่มีความสามารถดูดกลืนพลังข้อมูลได้เหนือกว่าปีศาจตนอื่นอย่างลิบลับ และงานประลองที่อีคารอสจัดขึ้น มันก็แค่ข้ออ้างในการค้นหาเรซิบี้ก็เท่านั้น ส่วนผู้ชนะเลิศในครั้งก่อนก็จะถูกจับตัวไว้ดูดซับพลังสปิริตเพื่อหล่อเลี้ยงเมืองนี้ให้ลอยอยู่บนฟากฟ้า เนื่องจากเมืองนี้ทำมาจากโอภาสทั้งเมือง หนึ่งในนั้นก็คือมารุคนรักของแอนนานั่นเอง และยังทำให้เราได้รู้อีกว่าอีคารอสก็คือเรซิบี้ปีศาจลำดับที่ 2 ชื่อว่าเบลเซบูธขอคนละ1ไลค์1 sub กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ทางด้านคุจกุที่กำลังจะชิงตัวยูเลียอยู่นั้น ชูลี่ที่กลับใจเป็นคนดีหลังจากที่ได้ต่อสู้กับจินแล้ว ก็ได้มาช่วยยูเลียไว้ และชายหนุ่มปริศนาก็ได้มาเข้าร่วมการต่อสู้กับคุจกุเช่นกัน เปิดเผยว่าชายหนุ่มปริศนานั้นก็คือร่างโคลนนิ่งของมิคาเอล เทวดาหมายเลข 6 คุจกุนั้นได้เอาชนะมิคาเอลลงได้ และตามไปจับตัวยูเลียที่ทางไคและชูลี่กำลังพาหนีอยู่ เขานำมันกลับไปบรรจุที่เซฟิรอสของรีเวิร์คคาบาร่าได้สำเร็จ แล้วทำให้เราได้รู้ว่าคุจกุก็คือหนึ่งในเรซิบี้ปีศาจและเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพผู้ยิ่งใหญ่ของเซนอมอีกด้วย แต่กลับมาที่อีคารอสพวกจีโอได้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้ว พวกเขาได้ร่วมมือกันต่อสู้กับอีคารอส มารุตนั้นได้ถูกฆ่าเพื่อเหยียดหยามความห่างชั้นระหว่างมนุษย์จากโลกเบื้องล่าง แล้วรูบี้นั้นก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปลดปล่อยซาตานที่อยู่ในร่าง GO ออกมา GO นั้นได้เริ่มควบคุมพลังของซาตานได้บางส่วนแล้ว พวกเขาต่อสู้กันจนอีคารอสได้ปลดปล่อยร่างสุดยอดออกมา GO ได้บอกว่าพวกเขาทุกคนที่เป็นออฟนั้นปลดปล่อยพลังสปิริตออกมา เขาดูดซับมันเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีไปที่อีคารอสจนชนะไปได้ในที่สุด เรซิบี้ของอีคารอสนั้นได้ถูกเหล่าจตุรเทพของเซนอมแอบวาร์ปมาช่วงชิงไปได้ และพวกเขาก็จากไป ซาตานที่ได้รับพลังสปิริตไปจำนวนมาก มันก็ได้เข้ายึดร่าง GO อีกครั้ง มันได้โจมตีรูบี้เพราะเธอมีผลทำให้พลังใจของ GO เข้มแข็งและต่อต้านอำนาจมันได้เสมอ คอนั้นก็ได้มาถึงที่นี่จากการตามสัญญาณพลังของเจ้าซาตาน การต่อสู้กับซาตานได้ทำให้พลังเทวดาที่อยู่ในร่างของคอตื่นขึ้น ซาตานแปลกใจมากเพราะมันได้กำจัดกุญแจโซโลมอนไปแล้ว หรือก็คือสิ่งที่กระตุ้นให้ DNA เทวดาตื่นขึ้นในร่างคอส ในตอนแรกมันตั้งใจบ่มเพาะความมืดในจิตใจของคอสเพื่อดูดกลืนพลังงานอันมหาศาลในตัวเขา แต่ไม่ทันเสียแล้วเพราะตอนนี้พลังเทวดาที่อยู่ในร่างคอสได้ตื่นขึ้นแล้วทำให้มันไม่สามารถดูดกลืนพลังงานนั้นได้อีกต่อไป